ข้อความที่เธอเคยส่ง อะไรที่ทำให้ฉัน แสดงถึงความเป็นห่วงและสนใจ เพิ่งรู้ว่ามันลำบาก ไม่เป็นตัวเธอใช่ไหม เหนื่อยไหม ต้องทำอะไรอย่างนี้ อย่ายื้อ ให้เหนื่อยใจหากเธอไม่เป็นตัวเอง อย่าฝืนทำต่อไปอีกเลย เพื่อให้เรารักกัน ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอเคยยอมฝืนใจ ตัวเอง ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีสุดแล้ว อย่างน้อยครั้งหนึ่งที่พยายามทุ่มเทอดทนให้กัน แค่นั้นก็ดีมากมาย อย่าโทษว่าตัวเธอผิด อย่าคิดว่าเป็นเรื่องร้ายอย่ากลัวถ้าเธอจะปล่อยมือฉันไป กลับไปเป็นเธอคนเก่า เก็บความทรงจำนี้ไว้ ได้ไหมฉันขอให้เป็นอย่างนั้น อย่ายื้อให้เหนื่อยใจหากเธอไม่เป็นตัวเอง อย่าฝืน ทำต่อไปอีกเลย เพื่อให้เรารักกัน No ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอเคยยอมฝืนใจ ตัวเอง ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีสุดแล้ว อย่างน้อยครั้งหนึ่งที่พยายามทุ่มเท อดทนให้กัน แค่นั้นก็ดีมากมาย อย่างน้อยครั้งหนึ่งที่พยายามทุ่มเทอดทนให้กัน แค่นั้นก็ดี มากมาย เฮ้เพลงที่เพิ่งจบไปนะคะก็คือเพลงขอบใจนะนะคะของพี่แพรวคณิตกุลนั่นเองค่ะก็ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณพี่กุยด้วยพี่กุยนะคะ Rhythmatic นะคะตอนนี้เป็น CEO New High Record นะคะเดี๋ยวขอหยิบกีตาร์ก่อนแป๊บหนึ่ง อย่างที่บอกไปช่วงที่แล้วนะคะว่าจะมีเพลงหนึ่งเป็นเซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะเป็นเพลงที่ ยังไม่เคยปล่อยที่ไหนมาก่อนค่ะเป็นเพลงที่ส้มแต่งเองแล้วก็คิดว่าเร็วๆนี้นะคะถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำเป็นเพลงการกุศล ใช่ค่ะแล้วก็ในเพลงนี้นะคะก็อัดอะไรกันไปแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีพี่กุยเป็นมือกีตาร์ให้ด้วยช่วย produce ให้ด้วยยังไงก็ลองฟังกันดูแล้วกันค่ะชื่อเพลงว่ากาแฟค่ะ จะตอนเช้า จะตอนสาย มันไม่หายไม่รู้เป็นอะไรอาการแปลกอดไม่ไหว ขาดไม่ได้ ต้องการเธอและมันมากขึ้นทุกที ยังงงว่าฉันเองเป็นอะไร วันเดียวที่ได้เจอกับเธอลาลาลาตื่นตอนเช้าหัวใจก็เอาแต่เฝ้าคิดถึงเธอได้แต่พาและภาวนา ข้างในหัวใจขอให้เจอกัน ให้ได้พบกัน ได้ไหมให้ใจเต้นแรงเหมือนวันก่อนนั้น No ยังงงว่าฉันเองเป็นอะไร วันเดียวที่ได้เจอกับเธอลาลาลาก็วันนั้นที่เธอได้หันมามองและยิ้มให้กันทำให้ฉันแทบจะบ้าตายหายใจไม่ทั มือไม้มันสั่น สั่นไปถึงใจ ก็รู้ได้เลยตอนนั้นว่าเธอคือ ทุกสิ่งที่ฉันเฝ้าตามหาตลอดเวลาที่ผ่านมาหากเพียงเธอหันมาสบตาเธอก็จะรู้ข้างในว่าต้องการเธอมากเพียงไหนโปรดเธอก่อนฉันจะขาดใจช่วยบอกกับฉันทีได้ไหมว่าเธอก็คิดเหมือนกัน กับฉัน กับฉันตื่นตอนเช้าหัวใจก็เอาแต่เฝ้าคิดถึงเธอได้แต่เพ้อและภาวนา ข้างในหัวใจขอให้เจอกัน ให้ได้พบกัน ได้ไหมให้ใจเต้นแรงเหมือนวันก่อนนั้น ก็วันนั้นที่เธอได้หันมามองและยิ้มให้กันทำให้ฉันแทบจะบ้าตายหายใจไม่ทันมือไม้มันสั่น สั่นไปถึงใจ ก็รู้ได้เลยตอนนั้นว่าเธอคือ กาแฟ ของฉัน
น้องสาว
ค่ะ
เก่งมากเก่งมากนะครับ
ตื่นเต้นสั่น
<laughs> ขอบคุณพี่กุ๋ยด้วยนะครับโอ้โห
ขอบคุณพี่กุยมากค่ะ
นี่นะฮะก็คือ cover live ของเราวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เมื่อสักครู่นี้ก็ผ่านไปด้วยกับเพลงของน้องแพรว
ครับ ใช่ค่ะ ขอบใจนะแล้วก็
นะฮะขอบใจนะแล้วก็กาแฟ
กาแฟค่ะ
เป็นเพลงของส้มเองนะฮะอ่ะ โปรโมทหน่อยฮะไม่รู้ว่าถ้าคุณผู้ชมชอบเนี่ยจะติดตามส้มได้ทางไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ถ้าชอบหมายถึงชอบส้มใช่ไหม
ใช่แล้วเพลงด้วยเพลงด้วย
โอเค ก็ สำหรับเพลงเก่าๆ ก็สามารถไปฟังกันได้นะคะ KK Box ก็ยังมีดอกจัน
ครับ
123 0153 ก็ยังคงมีอยู่นะคะ แล้วก็
ครับ
iTunes น่าจะมีค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดติดตามส้มก็สามารถเข้าไปกดไลค์นะคะ ในแฟนเพจได้ค่ะ facebook.com/ ส้มมารีค่ะ
ครับ
ZOMMARIE <coughs> เสียงหายแล้ว
<laughs> ขึ้นให้แล้วข้างล่างนี้นะฮะ
ใช่แล้วก็ Instagram นะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ
ครับ
@ส้มมารีค่ะ
ใช่แล้วเมื่อสักครู่นี้คือเพลงที่แต่งเองด้วยเฮ้ยโอ้โหคุณความสามารถเยอะมากเลยนะทั้งแต่งเองทั้งเล่นกีตาร์เองโอ้
นี่ ใช่ ไปขนาดนั้นแล้วค่ะ ก็ยังแบบฝึกๆ นี่มีพี่ๆ แบบช่วยๆกันสอนค่ะ
ครับผมก็ติดตามซิงเกิลด้วยนะฮะ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง GMMZ ที่ช่อง 51 หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 60 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์ สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMMZ ทั้งในระบบ iOS และ Android gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี